Godzilla vs M M สั้นๆเลย เป็นโครงการหนัง Godzilla ที่ไม่ถูกสร้างอีกเรื่องนะครับเรียกว่าจะเยอะไปไหน เป็นหนึ่งในแนวคิดของผู้กำกับชิซุเกะคาเนโกะในปี 2001 คือผู้กำกับ GMK อ่ะก่อนที่เขาจะทำ GMK เนี่ยเขาก็มีไอเดียภาคนี้มาก่อนนะครับโดยในเรื่องเนี่ยคือนักบินอวกาศที่ชื่อทาเคกามิกลับมาญี่ปุ่นโดยไม่รู้ว่าติดไวรัสแปลกปลอมมาด้วย เขาเริ่มสังเกตการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย และหนีออกจากบ้านเพื่อไม่ให้ลูกสาวรู้ ต่อมามีรายงานว่าพบเห็นสิ่งมีชีวิตลับ ที่ถูกเรียกว่า M บริเวณภูเขาไฟฟูจิ และก็อดซิลล่าก็ปรากฏตัวขึ้นและโจมตีญี่ปุ่นนะครับ ลูกสาวของทาเคกามิพบว่า M เนี่ยคือพ่อของเธอที่กลายร่างเป็นไคจูแล้วนะครับ เรียกว่าพล็อตเรื่องค่อนข้างกาวอยู่ แต่สาเหตุที่ยกเลิกเนี่ยคาเนโกะยกเลิกเพราะว่าในเรื่องเนี่ยดูเศร้าเกินไปเนาะก่อนเนาะอาจจะมีความสัมพันธ์ของตัวเด็กลูกสาวไงพ่อกลายเป็นสัตว์ประหลาดด้วยนะครับ แอบนึกถึงอุลตร้าแมนอยู่นะอุลตร้าแมนภาคไหนเนี่ยตัวอะไรนะที่มันมีไคจูที่เหมือนคนมันกลายเป็นไคจูอะแล้วมันก็ตายเศร้าๆหน่อยอะจำไม่ได้เหมือนกันแล้ว แล้วพอมันเศร้าไปคาเนโกะจึงเปลี่ยนโปรเจกต์ไปทำ Godzilla X Varan Baragon and Anguirus Giant Monster All Out Attack และต่อมาก็จะกลายเป็น Godzilla Mothra and King Ghidorah Giant Monster All Out Attack อีกทีหนึ่งนะครับ